ปีใหม่เวียนมาบรรจบอีกบ่จักมือก็ได้เวลานับถอยหลังสวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า แล้วค่ะพี่น้องได้ฤกษ์งามยามดีทำความสะอาดบ้านอีกแล้วจ้า กับหน้าที่แม่บ้านที่ผู้หญิงหลายๆคนรับผิดชอบได้เป็นอย่างดีแต่บ่แม่นผู้หญิงสำหรับข่อยค่ะพี่น้องหน้าที่นี้เป็นหน้าที่ที่ข่อยบกพร่องมากที่สุดเลยล่ะเพราะว่าข่อยบ่ค่อยแม่นผู้หญิงปานใดค่ะพี่น้องออกจะห่าวๆโดดๆก็เลยบ่ค่อยถนัดงานประมาณนี้ค่ะพี่น้องกับคำที่แม่ข่อยมักเว้าข่อยนอนแล้วบอกว่าปีนึงอยากให้มีปีใหม่จักสามเทื่อว่าซ่านบ้านพ่อได้เปลี่ยนแน่พะนะมื้อนี้มีเวลามีโอกาสเนาะค่ะพี่น้องก็เลยจะมาทำความสะอาดบ้านกวาดหยากไย่โอ้ยมันก็โพดโพอีหลีดิพี่น้องก็สิแม่นความแม่ข่อยว่าอีหลีล่ะจากคนที่บ่เคยแน่บ่เคยมองบัดมื้อนี้ที่คิดว่าตั้งใจมาทำความสะอาดโอ้ยหยากไย่มาโพดโพคักแน่พี่น้องเอ้ยเอาไม้กวาดแบบนี้บ่แม่นว่าสิดีเด้นึกว่าสิแปนนึกว่าสิงามเบิ่งดูดีขึ้นบ่แม่นค่ะพี่น้องฝ้าเพดานข่อยโอ้ยเป็นขีดเป็นขีดสีดำปื้อปื้อบาดทีนี้แต่ว่าเบิ่งแล้วมันก็ยังดีกว่าที่จะมีหยากไย่เป็นยุงเป็นยุงว่าแม่นคนบ่อยู่พุ่นแล้วทั้งๆที่คนอยู่อยู่ทุกมื้อแต่ว่าสภาพว่าแม่นเฮือนฮ้างค่ะพี่น้องมีแต่หยากไย่แมงมุมแต่ว่ากับการทำความสะอาดแบบนี้ก็เอ้ยฝ้าข่อยเป็นขีดเป็นขีดสีดำๆหยากย่อยมันบ่หลุดออกแต่ว่ามันไปติดเพดานนะแม่พี่น้องจึงแม่นว่าบ่เป็นตะเบิงแห้งเฮ็ดไปเฮ็ดมาพาพี่น้องเบิ่งหลายก็อยากอายพี่น้องอยู่เด้เขามาห้องร้านก็เอ้ยหกพ่อปานกันเป็นธรรมดาของวัยรุ่นเนาะค่ะพี่น้องก็อยากหกแน่สักหน่อยยิ่งไปห้องลูกชายนะบ่ได้เลยค่ะนั่นแตะต้องบ่ได้เลยห้องเพิ่นเป็นส่วนโตบ่ให้เฮาเข้าเด็ดขาดมาเบิ่งห้องเจ้าของก็แฮงค่ะค่ะพี่น้องสภาพห้องนอนข่อยคือมันเละตุ่มเปะคักแท้แต่ละมื้อว่าแม่นหม่นเขามานอนเอ้ยเนาะโพดให้พาพี่น้องเบิ่งหลายก็อยากอายคักแต่ว่าอันนี้ล่ะค่ะพี่น้องมันก็คือโตตนโตจริงของข่อยคักอีหลีเห็นข่อยเฮ็ดงานนอกบ้านงานลุยๆงานสร้างงานซ่อมมีหยังประมาณนั้นค่ะบ่แม่นจะเป็นแค่ซ่อมประปาซ่อมไฟอีหยังทุกอย่างว่านั่นข่อยได้เบิดค่ะพี่น้องแต่ว่างานประมาณนี้ข่อยบกพร่องคักอีหลีนี่แหละพี่น้องคนเฮาจะให้เก่งดีไปทุกด้านมันเป็นไปบ่ได้ดอกได้อย่างนึงก็ต้องเสียอย่างนึงมันก็เป็นเรื่องธรรมดาถึงงานบ้านสิบ่เก่งแต่ว่าเฮ็ดกับข้าวกับน้ำข่อยบ่เคยป๋าเด้พี่น้องเฮ็ดกับข้าวกับน้ำทุกมื้อตั้งแต่เริ่มสร้างครอบครัวใหม่มาจนทุกมื้อนี่แหละค่ะพี่น้องงานบ้านสำหรับข่อยที่ดีที่สุดแน่ก็คือเป็นแม่บ้านที่สนใจในเรื่องเฮ็ดกับข้าวนี่แหละพี่น้องเพราะว่ากองทัพมันต้องเดินด้วยท้องปากท้องอิ่มมันจึงอยู่ได้กับพี่น้องตัวนี้ทิ่มบ่ได้ป๋าบ่ได้เด็ดขาดรวบรัดตัดตอนไปกันเด้อพาพี่น้องเบิ่งความขี้หายของเจ้าของหลายก็อยากอายเป็นอยู่เด้และตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องห้องนอนข่อยเป็นตาเบิ่งขึ้นมาแล้วสิเว้าสรรพคุณความถนัดของเจ้าของอีกเด้บาดนี้เตียงอันนี้ก็เฮ็ดเอาเองเด้อค่ะพี่น้องจะเป็นเตียงเหล็กตกแต่งด้วยไม้อัดแข็งแรงทนทานมากเลยจ้ารวมทั้งฝาเพดานนี่ก็เฮ็ดเอาเองจ้าฝาภายในห้องนอนสามห้องจะเป็นฝาหลุมหนึ่ง step คือกันเบิดหรือแม้แต่ฝาหลุมสาม step ด้านนอกก็เฮ็ดเอาเองทั้งเบิดค่ะพี่น้องบ่ได้เสียเงินพอบาทประหยัดไปได้หลายเลยจ้าหรือแม้แต่จะเป็นตู้ built-in ติดผนังค่ะจะเป็นตู้เสื้อผ้า built-in ติดผนังแบบนี้ก็เฮ็ดเอาเองนะคะความแข็งแรงสำคัญกับตัวบ้านเพราะว่าก่อโดยอิฐแล้วก็ประตูเสื้อผ้าเฮ็ดจากประตูบ้านแล้วก็อีกอย่างหนึงค่ะพี่น้องไฟฟ้าเดินเองทั้งหลังนะคะประหยัดได้หลายเลยจ้าส่วนสีทาบ้านนะคะคุณสามีจะเป็นคนทาเองผู้เดียวทั้งเบิดทั้งภายนอกภายในจ้าพี่น้อง